คร คือ เป็นจังไดน้อครับพาพี่น้องมาฟังลำจะก่อนเด้อ พี่น้องเอ๋ย โตกวางซาตาขึ้น ยืนง่อยพ้นพ้นเก เด โตกวางเสขลาดลื่นฝืนไว้กะบอฟัง เป็นอย่างเงินทองหอยคือจังของบ่มีค่า โอ้นอชีวิตดวงสาตา บัดกลับมาหอดปานเมียบักอายไปอยู่ใส่ นวลนาย นี่นอ ขอบคุณหลายๆนะครับเจเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เมียป๋าเพราะซาอุครับผม
รับรางวัล
ขอบพระคุณรางวัลด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ชีวิตเราเศร้าระทมขมขื่นทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียเคยรักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายแม่ช่อชาวาไพร ใจเอ้ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยน พี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจเด้เมียโตเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าผัวได้ส่งมา บอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางนางสั่งเอาใส่มาจ่ายเงินให้เขาใส่ เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่แม่น พี่น้องเมียคอยสร้างเป็น ใจโลดเป็นขันเบาเรื่องเมียมาสักก็ตายซ้ำซาโอ้ยหากินผู้หญิงเออ เอาขอเสียงกระเทยนะเด้อ ชีวิตเราเศร้าระทมขมขื่นทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียที่รักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายแม่ช่อชาวาไพร ใจเอ้ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจเด้เมียโตเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าผัวได้ส่งมา บอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางนางสั่งเอาใส่มาจ่ายเงินให้เขาใส่ เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่ แม่นนี่หลีน้องเมียคอยสร้างเป็นใจโลดเต้นคันเบาเรื่องเมียมาสั่งบ่ตายซ้ำซาโอ้ยหากินผู้หญิงเออ
น่าสงสาร
เอา
ตอนไปก็เสียนา
เสียครับเสีย
กลับมายังมาเสียเมีย
ก็ยังมาเสียเมียอีกโอ้ยต้องไปหาเงินมาแต่งเมียใหม่นะเนี่ย ขอบพระคุณเจ้าของรางวัลทุกๆท่านนะครับเด้อ
อาสา ชาจ้า ชื่อจริงนะกิ่งทองสมแล้วคู่ของน้องเป็นเศรษฐี ที่ไม่ช้าเพราะว่าพื้นที่ไม่มีเพียงน้องคนดีที่เคยจับจองกิ่งทองใบน้อยก็ลอยลมลม จนเดียวน้องลมแรงหากลา ขอบคุณ ได้ยินนะเสียงโห่ดังแม่เป็นป้าข้างฟังแล้วอายหนักหนา ที่ผู้เฝ้าถามเขาผู้เก็บผู้มาเห็นน้ำชายผ้าน้ำตาพี่ไหล ได้ยินได้รู้แม่จริงกับตา หมดวาสนาเพราะว่าพี่ขาดเงิน กิ่งเอ๋ยแม่กิ่งงามสมใจลงรามต้องจำหาเออ อย่าสุขเดือดร้อนพี่ต้องทนสมนาเดินความรักลวงเกินมาขอขมาที่เคยดอกฟ้าสัญญากลางกัน ให้ความฝันนั้นจมลงฝากดิน ได้เอ่ยเพียงเพียงแถวหน้าเห็นเพียงใบหน้าแล้วพาตุย แต่อกแต่ใจน้ำตาไม่ให้ดินสมแล้วอยู่พินผู้นอนเขากอดมาพี่เป็นผู้แพ้ไม่แพ้อับปางต้องแรกร้างหาทางไม่เจอ เอ่ยเพียงแค่แถวหน้าเห็นเพียงใบหน้าแล้วพาตุย แต่อกแต่ใจน้ำตาไม่ให้ดินสมแล้วอยู่พินผู้นอนเขากอดนะพี่เป็นผู้แพ้ไม่แพ้อับปางต้องแรกร้างหาทางไม่เจอ ขอบคุณนะ อย่าดูรางวัลอย่าดูรางวัลดูที่มาลัยที่อย่าว่าแต่ล้นคอเลยล้นถึงใบหูเลยมั้ง ขอบคุณทุกพลังใจครับที่ท่านมอบให้นะอ่ะ ให้เวลาพี่น้องนะได้ลงพักเหนื่อยสัก เก้านาทีอ่ะนะเก้านาทีนะลงพักเหนื่อยนะห้องน้ำพี่น้องไม่ทราบเดินออกไปในซ้ายมือแล้วเดินตรงไปเลยนะห้องน้ำสะอาดแล้วก็สวยงามมาก เขาทำไว้สวยนะเนี่ยออกด้านซ้ายแล้วเดินตรงไปมีไฟสว่างบางคนอยากจะไปมากลัวห้องน้ำวัดกลัวจะมืดกลัวจะอันตรายไม่เป็นไรไม่อันตรายวันนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่กรมการปกครองเจ้าหน้าที่กรรมการของทางวัดเขาดูแลเป็นอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่นักรำที่เคารพพี่น้องก็รู้อยู่นะว่าแฟนรำวงชาวบ้านก็มีหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางนะหลานๆตัวน้อยๆละอ่อนละอ่อนก็เยอะและผู้สูงวัยก็เยอะฉะนั้นเมื่อความรักท่านมีจากใจพี่น้องที่เคารพครับรำวงไม่ใช่เพิ่งมามีนะมีมานานแล้วสามสิบกว่าปี เงียบหายไปเนี่ย เมื่อรำวงเงียบหายทำยังไงล่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้ให้ลงให้ครบทีนี้
ผู้นำทีมงานรำวงชาวบ้านอ๊อดโฟร์เอสตัดสินใจปรึกษากับนายห้างมณิชศรีเลี้ยงเจ้าของบริษัทไว้ไทยแลนด์บอกนายห้างที่เคารพครับผมอยากทำเพลงรำวงสักชุดหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านเคยชื่นชอบรำวงแต่ว่าแนวนี้มันหายไป หน้ามณิชก็จะทำให้ชุดแรกก็ได้รับความรักจากได้รับความรักจากเพลงก็มาทำเวทีรำวงชาวบ้านและก็ได้รับความรักจากพี่น้องยาวนานปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบสำหรับอ๊อดโฟร์เอสในตามรำวงชาวบ้านดนตรีลูกทุ่งดังๆสิบเอ็ดปีเจ็ดปีห้าปีบางคณะบางวงไม่ได้ว่าคณะ